นะครับลักษณะหน่วยงานที่เรียกว่าใกล้เคียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ผมจะค่อยๆไปทีละ ที่ผ่านมามันเหมือนจะเป็น success case นะครับแต่มันก็ไม่ได้ success ถึง 100% นะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมขยายทีมของตัวหน่วยงานผมเองเนี่ยนะครับคือเริ่มต้นจากแค่ 2-3 คนในช่วงเริ่มต้นเมื่อประมาณ10 กว่าปีเนี่ยเราขยายไปถึงประมาณ60 คน นะครับแล้วรับงานแบบเยอะมากสิ่งที่มันตามมาก็คือคุณภาพ นะครับทีนี้ผมก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับตัวผมเองก็ไปเรียนต่อทั้งอะไรต่างๆทีนี้เวลาที่เข้ามาคุยกับแต่ละที่เหมือนกันผมก็จะมาแชร์กันก่อนบอกว่าสมมติเอาเคสที่1ก่อนเราจะทำเว็บไซต์ สมมติว่าตอนนี้ผมเข้าไปดูเว็บกบทของเราผมเข้าไปดูมาแล้วมันก็โอเคทั่วๆไปธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็นั่นคือเหตุผลที่ผมมานั่งแชร์ตรงนี้ก่อน ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังบอกว่าเทรนด์กับเทคโนโลยีณปัจจุบันเนี้ยถ้าสมมุติว่าหน่วยงานกบทจะทำเว็บไซต์ใหม่ แล้วลองหลับตานึกถึงบอกว่าปีหน้าเว็บไซต์เราจะเป็นยังไงปีที่2จะเป็นยังไงปีที่3มันจะเป็นยังไง นะครับแล้วค่อยลงมือทำ นะครับปัญหาส่วนใหญ่ของหน่วยงานและหลายที่ที่ผมเจอมากับตัวผมเองตลอดนี่ก็คือว่าทุกๆปีจะตั้ง budget มาในการทำเว็บไซต์ แล้วก็ทำใหม่ทุกปี นะครับแล้วก็กลับมาทำใหม่อีกแล้วก็กลับมาทำใหม่อีกซึ่งพอท้ายที่สุดอะถ้าเจอทีมที่เรียกว่ามีประสบการณ์ฝีไม้ลายมือดีเข้าใจเรื่องของหน่วยงานก็จะได้งานที่มีคุณภาพแต่ถ้าไม่ใช่ ก็วัดดวงกันไปถูกไหมครับดังนั้นก็มาว่ากันนิดนึงว่าอ่ะปีนี้ปี 2012 เนี่ยเทรนด์เว็บไซต์เนี่ยที่เขากำลังไปกันเนี่ยเขาทำอะไรกันแค่ไหนนะครับผมก็ไป research ทั้งพวกต่างประเทศทั้งในกลุ่มอะไรของเมืองไทยนี่แหละก็เอามาเป็นสรุปเป็นหัวข้อนะครับว่าแนวทางที่เขาจะทำกันเนี่ย นะครับโดยปกติก็จะเป็นเรื่องของตัว Single Page คือเราลองนึกถึงหน้าเว็บไซต์แล้วลองนึกถึงพฤติกรรมเราตอนนี้เวลาที่เราไปเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งถูกไหมครับถ้าเราไม่รู้จักมาก่อนเนี่ยเราจะสแกนเราไม่ได้อ่าน เราจะมองจากซ้ายไปขวา พอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วหน้านั้นมันจะต้องตอบแล้วว่าใครอะไรยังไง ถูกไหมครับแต่ถ้าเว็บไซต์ราชการส่วนใหญ่ที่เป็นก็คือมันจะยาวลงไป แล้วก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้หน้าแรกเพราะคาดหวังว่านี่คือสิ่งที่ตัวเองอยากจะนำเสนอ แต่ไม่ได้คิดว่าไอ้คนที่เข้ามากลุ่มเป้าหมายเขามีกลุ่มไหนบ้าง และเขาควรจะเจอข้อมูลอะไรบ้าง นะครับนี่คือวิธีการเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนเรื่องของคอนเซ็ปต์พวกเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับใช้ภาพในการนำเสนอมากกว่าที่จะไปเขียนข้อความนะครับ1กระดาษ2หน้ากระดาษให้เขาอ่านคนไม่ค่อยอ่าน นะครับอันที่3เรื่องของตัว message คือข้อความอย่างที่บอกว่าอย่างสมมุติผมมองไปที่โปสเตอร์ด้านหลังเนี่ยฮะมันต้องมีข้อความที่นำสายตาผมว่าคืออะไร นะครับเราเห็นโปสเตอร์นี่เราจะไม่ไปอ่านข้อความเล็กๆก่อนแต่เราจะอ่านตัวใหญ่ๆก่อน เพื่อที่จะบอกว่ามันใช่ในสิ่งที่เราจะสนใจหรือเปล่าถูกไหมครับ ต่อมาก็คือเรื่อง Flash นะครับไอแอนิเมชันที่เราเห็นมา10กว่าปีบนเว็บไซต์เนี่ยนะครับตอนนี้อย่างที่ทราบกันอย่างถ้าพวก iPhone แท็บเล็ตอะไรนะiPad มัน run พวกแฟลชไม่ได้ละ ก็ตัดทิ้ง นะครับแล้วเราจะทำแอนิเมชันบนพวกนี้ยังไง เพราะว่าเราต้องจินตนาการออกมาว่าวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งกำลังเปลี่ยนไปคือแท็บเล็ตจะมีปริมาณมากกว่า PC หรือโน้ตบุ๊ก ถูกไหมครับ ราคาจะถูกลงเรื่อยๆ speed อินเทอร์เน็ตจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ที่เราทำรอบนี้สมมติปีหน้าต้องเปิดใช้งาน เขาใช้งานผ่านแท็บเล็ต พวกนี้ได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่ง เทคนิคใหม่ๆที่เขามาใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเขาเรียก HTML5 กับ CSS3 นะครับแล้วก็ต้องทำมาใส่ตัวเว็บไซต์ ลักษณะการดีไซน์ที่ไม่ได้ดีไซน์แบบดูทางการนะครับจะเป็นลักษณะพวก drawing information ที่อยู่ในเว็บไซต์จะมีลักษณะคล้าย magazine มากยิ่งขึ้นนะครับ สีที่มันบ่งบอกว่าหน่วยงานเรามีสีอะไรเป็นสีหลัก นะครับโลโก้เราสีอะไรนะครับพอเห็นปุ๊บเหมือนเราใส่เสื้ออย่างเงี้ยแต่ว่าเสื้อหน่วยงานเราเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องบอกได้เรื่องแบรนด์นะครับ ก็ตามมาด้วย responsive web ก็คือเว็บไซต์เรามันจะต้องเปิดจากอะไรนะ iPad Tablet iPhone หรือหน้าจอที่มันแตกต่างกันได้ พอดีพอดี นะครับ โดยที่ถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะเห็นว่าถ้าจะเข้า mobile site เราต้องไปอีก URL หนึ่งเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้มันต้องอยู่ที่ เดียวกันแล้วนะอันนี้ก็คือลักษณะเทรนด์พวก touch screen ต่างๆ ว่าการออกแบบปุ่มต้องกดง่ายนะครับ เพราะว่าบางทีมัน run บน PC มันใช้เมาส์มันใช้ได้ แต่ถ้าบนแท็บเล็ตอ่ะ บางทีปุ่มมันเล็กมากแล้วมือมันจิ้มไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคอนเซ็ปต์ทั่วๆไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทรนด์นิดหน่อยแล้วกัน นะ ก็เรื่องแฟลชนะครับ ผมข้ามไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนี่คือของพวกที่เขาทำเป็นพวก single page กันนะครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะประมาณยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง Integrate